มีประกาศจากสำนักพระราชวังนะฮะว่าได้ขอเลื่อนการเปิดให้ประชาชนเข้าเฝ้า
ค่ะ
นะครับกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะครับจากเดิมที่ประกาศจะเริ่มให้เข้านะครับถวายบังคมพระบรมศพในช่วงบ่ายวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด ตุลาคม เลื่อนเป็น ยี่สิบเก้า ตุลาคมครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้า ถึง สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีการแจกบัตรคิววันต่อวัน
อืม
เขาจะปล่อยแถวละ หนึ่งร้อย คน
ค่ะ
รองรับได้วันละ สี่หมื่น คน จำจำได้ไหมสมัยพระพี่นางนะฮะตอนนั้นสมเด็จย่ามันจะมีช่วงหนึ่งเนี่ย
ซึ่ง สมเด็จย่า ค่ะ
ก็คือคุณสามารถที่จะตั้งคิวแล้วเดินเข้าไปข้างในไปเคารพศพพระองค์ท่านพระศพแล้วก็เดินออก
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมามันยังไม่มีนี่ก็คือทุกคนเท่าที่เห็นในภาพนะคือไปหน้าประตูของวัง
อืม
ใช่
แล้วก็ไปกราบ
อืม
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ไปกราบท่าน
นะครับ
ที่สำคัญนะคะ เรื่องของการแต่งตัวนะคะ ขอย้ำนะคะ ทางรัฐบาลได้ขอความร่วมมือนะคะ ให้แต่งกายชุดดำและสุภาพนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรใส่เสื้อที่รัดรูปมากจนเกินไป ควรเป็นเสื้อแบบมีแขนนะคะ คอไม่กว้างค่ะ และไม่ควรมีตาสัญลักษณ์อยู่บนเสื้อ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ และผิดกาลเทศะค่ะ กางเกงเนี่ยควรเป็นกางเกงขายาวแบบไม่รัดรูป ไม่ควรใส่กางเกงยีนหรือว่าสกินนี่นะคะ ย้ำนะคะ ไม่ควรใส่กางเกงยีนนะคะ หรือสกินนี่นะคะ กระโปรงนะคะ หรือชุดเดรสนะคะ ควรเป็นกระโปรงที่ยาวคลุมเข่าแบบสุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่เอารัดรูปนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับชุดเดรสที่เป็นแขนกุด แขนกุดไม่ได้นะคะคุณ ต้องหาเสื้อคลุมที่เรียบๆมาคลุมทับนะคะ ห้ามมีลวดลายโดยเด็ดขาดค่ะ เพื่อความเหมาะสม
ดูตัวอย่างจากเราสามคนได้วันนี้นะคะ
ถูกต้อง
อืม
นี่อันนี้คลุม
ของกิฟอาจจะเยอะไปนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าสุภาพมากอืม
ได้สวยงามสุภาพคลุมจนถึงเท้าเลยให้ดูสิให้ดู
อันนี้นี่ คลุมเต็มที่
และกิ๊บใส่ถุงน่องอีกนะ
อืม
ใส่
เออ
นี่ไง
ถุงน่องดำเพื่อไม่ให้
ชอบชอบชุดนี้ของกิฟต์อ่ะ
ใช่
เออ
เรียบร้อยสุดๆ